ทางคณะกรรมการพืชสวนโลก AIPH ค่ะได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกนครราชสีมา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเทพาลัย อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอคง ภาคีภาคเอกชนและประชาชน ชาวจังหวัดนครราชสีมา ให้การต้อนรับคณะกรรมการพืชสวนระหว่างประเทศ AIPH และคณะผู้บริหารจากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือสสปน.ในการลงสำรวจพื้นที่รายงานความก้าวหน้าการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดนครราชสีมา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะหรือว่าโคราชเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบเก้า ค่ะ โดยนายสุคนเต็มยศยิ่งผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครราชสีมาได้เปิดเผยว่าชลประทานนครราชสีมาได้รับมอบหมายให้เข้ามาดูแลเกี่ยวกับเรื่องการจัดการน้ำโดยรอบบริเวณพื้นที่โครงการซึ่งขณะนี้การก่อสร้างแก้มลิงและแหล่งเก็บน้ำโดยรอบโครงการคืบหน้าไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าการก่อสร้างแหล่งน้ำสำหรับใช้ในงานมหกรรมพืชสวนโลกนครราชสีมา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จัดแล้วเสร็จทั้งโครงการประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ แล้วก็จากการลงพื้นที่คณะกรรมการพืชสวนระหว่างประเทศ AIPH นะคะก็ได้ให้คำแนะนำในเรื่องของการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างและการจัดการทรัพยากรน้ำโดยรอบโครงการให้เน้นการก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Green Innovation ค่ะเพื่อลดผลกระทบที่เกิดจากการดำเนินกิจกรรมต่อธรรมชาติและเป็นการอนุรักษ์พลังงานจำกัดวัสดุและผลิตภัณฑ์ที่ใช้เพื่อควบคุมปริมาณของเสียที่ถูกปล่อยทิ้งสู่ธรรมชาติให้การจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกนครราชสีมา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นการแสดงออกถึงการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริงค่ะ